ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผมอีอาทิตย์นะ กับเห็นเพื่อนเที่ยวให้เที่ยวตามเพื่อน และตอนนี้เราอยู่กับ
Vapo no setor é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo do vapor. Vai tomar vapo.
ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผม อีอาทิตย์นะ กับเห็นเพื่อนเที่ยวให้เที่ยวตามเพื่อน และตอนนี้เราอยู่กับ Madam เฮง Madam เฮงแล้วก็ชื่อเต็มๆว่า Madam เฮงสวย <laughs> เป็นทริปที่ฉุลหุกมากยังไง
นี่เราจะไปไหนกันคะเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนถนน24ไม่ใช่ <laughs> ถนนเราอยู่บนมอเตอร์เวย์เส้นที่กำลังจะไป กรุงเทพพัทยา และปลายทางของเราก็คือพัทยา
เย้ ใส่เอฟเฟกต์เอาเฮ้
แล้วก็ อันนี้น้องมิกนะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้ว
ไม่ได้เจอกันนานมากแล้วอะค่ะ
ในรอบ ใช่ในรอบกี่ทศวรรษ <laughs> ทำเป็นทศวรรษเลยเหรอ
ไม่ได้เจอกันนานแล้ว
ใช่ไหม เราก็เลยนัด เจอกัน meeting กันสักนิด เมื่อคืนก็แอบไป hang out กันมานะครับ ที่ไหนวะ
Love to Bar
Love to Bar Love to Bar ก็จึ้งอยู่นะ
เออ ไปดูคอนเสิร์ตอะไรก็บอกไป
ก็ไปดู คอนเสิร์ตเป็นนักร้องสาวนำเข้า แอนอรดี
คือเข้ามาทางประตู
นำเข้า เข้ามาทางประตูร้าน
เข้ามาทางประตูลาน แอนอรดีก็ถือว่าสนุกเลยเนาะ
สวยมาก ตัวเล็กหน้าเล็ก
ตอนนั่งอยู่ก็คุยกันว่า เอ๊ะเขามีหางเครื่องมาด้วยนี่หว่า แต่ว่ามามองดูเวทีแล้ว ก็ไม่น่าจะ
เวทีคือเล็กนิดเดียว
มันขึ้นไปเต้นกันได้ยังไง ปรากฏว่า เต้นได้เว้ย
หางเครื่องหกนาง
มา6 คนหางเครื่อง 6นางสวยๆ ก็ถือว่าสนุกดีมีเพลงเพราะๆให้ฟัง
ใช่
เสร็จจากแอนอรดีแล้วก็กลับถึงที่พักของเรา ตอนตี 3แล้วเราก็นอน
ใช่ค่ะ ตี 3:30ค่ะกว่าจะได้นอน
ใช่ แล้วก็ชุลหุกวันนี้ก็คือเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชวนไปดูแอนอรดี <laughs> คือยีออย ออยอรดาน <laughs> ก็ชวนมาต่อบอกว่า เราไปหาข้าวเที่ยงกินอย่างนี้ <laughs> ไปหาที่พัทยา
อืม ที่พัทยา อยากไปกินร้านลับ
เบาๆร้านลับๆเพราะว่าคุณเขาก็อยากจะไปหาร้านลับที่จะแบบ มีที่ไหนดี ซึ่งพัทยา กรุงเทพพัทยา ออกจากกรุงเทพตอนบ่ายโมง <laughs> และข้าวเที่ยงตอนไหน
จะถึงร้าน4 โมงกว่า
แล้วถามก่อนอะไรคือข้าวเที่ยงเอ่ยอย่างนี้
ๆดีนะที่เรากินรองท้องกันมาแล้วอ่ะ
<laughs> ใช่แล้วของเราสองคนก็คือตื่นมาเสร็จก็หิวเลยเพราะเราเป็นคนที่ค่อนข้างรักสุขภาพใช่ไหม
ใช่
บอกได้เลยว่าไปกินอะไรมา
มิก เราก็ปรึกษากันว่าเออจะไปกินอะไรดีหรือว่าเราจะหาอะไร ทานเบาๆก่อนไหม
ใช่
ซึ่งนี่ก็บอกว่าตีน้อยละกัน <laughs> ตีน้อยแบบ เป็นมื้อเบาๆมากสำหรับตีน้อยของพวกเราเราก็เลยบอกว่าเอ้ยมันหนักไปไหมเพราะว่าเมื่อคืนก็แบบ
ใช่
ก็น่าจะเยอะอยู่ก็เมาเมาด้วยเวียนๆด้วยก็
อันนี้บอกว่าอยากสดน้ำร้อน
เอองั้นก็หาอะไรสดน้ำร้อนๆอันนี้ก็บอกว่า
ๆน้ำร้อนๆก็ตีน้อยไง
เออก็ตีน้อย <laughs> ก็เลยจบที่ตีน้อยเนาะตีน้อยแล้วก็ไม่ใช่ตีน้อยธรรมดาด้วยนะไม่ใช่ข้าวแกงเป็นตีน้อยบุฟเฟ่ต์เนาะ เราก็อัดกันมาด้วยกระเพาะที่เป่งแล้วเราก็โอเคงั้นก็รอให้ เพื่อนให้คุณออยอรดานนะครับมารับเราสวยๆที่คอนโด แล้วเราก็เสร็จจากตรงนั้น
แล้วอยู่บน
ข้าวเที่ยงตอนไหนเอ่ย <laughs> มารับบ่ายโมง
บ่ายโมงครึ่งแล้ว
และตอนนี้ก็คือเป็นเวลากี่โมงแล้วตอนนี้ ตอน4 โมง <laughs> ข้าวเที่ยงตอนไหน กูยังอยู่บนถนนอยู่เลย <laughs> คือรถก็คือแบบ บนถนนเนี้ยมีรถประมาณอยู่1,370,000คันก็คือไปพัทยาหมดชัวร์เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอยู่ที่นู่น เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะไปตามดูว่าร้านลับๆที่เราคุณเขาอยากจะไปกินเนี่ยมันจะถึงเครื่องแค่ไหนที่พัทยาเนาะน้องมิกไปเจอกันที่นู่น
ใช่ค่ะ
ไป ทุกคนเราปลายทางของเราก็มาถึงแล้วครับตอนนี้อยู่ที่พัทยาแล้วนะ ก็ แต่ตอนแรกอันนี้คือเป็นร้านลับจริงแล้วก็แบบว่า ไม่รู้การเข้ามา แต่ว่ามีพี่ที่เขาอยากจะมาทานที่นี่จริงๆนะครับก็เลย ลองมาดูก็จะมีที่จอดรถให้ถ้าใครมาที่นาเกลือนะครับลองเข้ามา มันจะมีที่จอดรถตรงซอยนาเกลือ3นะครับ มีคนเจอแมว แล้วก็ขับเข้าตรงเข้ามาตรง
อะไรถ่ายตะปาก ถ่ายเอาหนวด
ตรงมูลนิธิแล้วมันก็จะเลยไปนิดนึงมันก็จะมีที่จอดรถให้ ก็โอเคดี ซอย3เดี๋ยวเราไป
ลองทำหมวกไหมคะ
กำลังเดินไปที่ร้านกัน เป็นการเดินทางที่นานไหมยาวนานนิดนึง
แดดแรง
ไป go go และทุกคนร้านที่เราคิดว่าเป็นร้านลับก็จะไม่ลับอีกต่อไป เพราะตอนนี้ น่าจะมีคิวก่อนเราอีกประมาณเกือบ20 คิวเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้กินตอนกี่โมงนะครับ
มาแล้วเราต้องสู้ค่ะ
นั่งรถมาตั้ง
ถึงแม้ว่าเราจะได้กินตอน5 ทุ่มก็ตาม
3 ชั่วโมง
ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านซอสไตซีฟู้ดแล้วนะครับ เราก็ได้คิวที่ 37 แล้วก็ ต้องรออีกประมาณ ก่อนหน้าอีกประมาณ 7 คิว แต่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆในการที่จะมารอ กินร้านลับวันนี้ ข้างหลังนี้วิวสวยมาก วิวดีมาก วิวนี้นะครับ ซึ่งร้านก็จะประมาณแบบนี้ มีประมาณแบบไม่ถึง 4-5 โต๊ะ แต่ว่าถือว่าเป็นร้านลับ
โต๊ะน้อย ก็ต้องรอคิวสามมาตั้ง เดินทาง3 ชั่วโมง
แต่ว่า เข้าใจว่าเราไปกินตีน้อยรองท้องมาแล้ว เราก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเรื่องการกิน
ใช่ไม่หิวเท่าไหร่
เราก็รอได้
ดีนะที่ว่ารองท้องด้วยตีน้อย
นอกจากนี้ก็บรรยากาศเนาะ ดูอยากให้ดู
ติดทะเล
นอกเหนือจากการที่จะแบบ อาจจะต้องรอนานนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร มีวิวให้ดูสวยๆ มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะจริงๆอ่ะ
ใช่ แต่มาช่วงนี้แดดแรงมาก
เราเหลืออย่างเดียวก็คือตอนนี้รอชิมอาหารว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือไหม
ตอนนี้คือ อุ้ยเกือบจะ5 โมงแล้วอ่ะอีก10 นาที5 โมง
โอเค
แดดตอนเย็น
รอไป นั่งรอสวยๆไป
จะดูเมนเดี๋ยวจะดูเมนูอาหารรอ
โอเค ทุกคนตอนนี้เราได้โต๊ะแล้วนะครับ มานั่งรอประมาณเกือบชั่วโมงนิดๆตอนนี้ 5:29 ได้โต๊ะแล้ว
ค่ะ
ทุกคนครับ แล้วหลังจากที่รอมา
ดีนะวันนั้นอ่ะวันนั้นน้องมันพาไปกินอยู่ร้านนึงดี
ได้กินแล้ว
เพื่อน เออเพราะเราก็ไปหาของใช่ไหมล่ะ มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะอาหารทะเลแต่ว่า มันเป็นร้านแบบธรรมดามาก เดี๋ยวปลากระพงด้วย อืม
เอาลองกินนี่เดี๋ยว ลองกินนี่เดี๋ยวถ่ายให้ ให้มันเลอะปากมากนะ มันเลอะออกมาข้างนอกอ่ะ <laughs> อันนี้ก็คือว่า
น่ากลัวมาก เอามา
นี่ลอง
อืม
พอกินได้เลอะมากระวังหยดนะระวังหยดใส่เสื้อใส่กระเป๋านะ หมวก
อืม เลอะมา
ไม่เลอะมาก
อืมทำไมออย
กินให้มันโดนกินให้มันโดนฟันเนี่ย
ทำไมออยกินเยอะอ่ะออยมันเป็นหนวด
หมึกดำต้องกินซอสมันด้วยระวังหยดใส่กระเป๋านะ
ทำไมกินร้านนี้แล้วอ่ะ
<laughs> อร่อยอร่อยอร่อยครับ
อร่อย
อันนี้ หมึกผัดน้ำดำนะครับ ลิ้นดำไปหมดแล้ว
อร่อย
อร่อย มายอมฟัน เรียบร้อยครับ หลังจากที่กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็
พุงเต่ง กว่าน้องเนยอีก
น่าจะท้องมาหนึ่งคนแล้วน่าจะมีหลานมาแล้ว
โอ้ยอิ่มจริง
อร่อยมากสมคำล่ำลือครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ร้านที่ร้านลับๆนะครับที่แนะนำเลย
แนะนำ อร่อยทุกอย่าง
มา
หมึกน้ำดำอร่อยมากดำแบบดำ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะมาก็ต้องรีบๆมานิดนึงเพราะว่าคิวอาจจะเยอะนิดนึงนะครับอาจจะรอนาน
ใช่ค่ะ
ก็อดทนแต่
แต่เขาก็มีระบบแบบให้บัตรคิวนะ
มีบัตรคิวก็มารับ
อืมอาหารเร็ว พอได้โต๊ะแล้วว่าอาหารรอไม่นาน
ใช่
แต่ถ้าปลากระพงทอดน้ำปลานานหน่อย
ใช่แล้วก็ใครที่อยากมาชื่อร้านว่า
ซอต่าย
เออ
ซอต่ายซีฟู้ด
ซอสตายซีฟู้ดนะครับอยู่ที่นาเกลือซอย6เนาะ
ใช่ค่ะ
มานะครับสำหรับทริปนี้ก็คงจะ
พัทยา
ไปกันต่อเดี๋ยวจะไปต่อที่ไหนต้องติดตาม
นี่ อันนี้ต้องแบบว่า
ออกเดินทางได้ ทุกคนครับตอนนี้ถึงที่ หาดบางแสนแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อกี้เรามาจากที่พัทยา
ใช่
เราไปนาเกลือมาแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ริมหาดบางแสนก็ นั่งเบรกสักพักหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับกรุงเทพกันเนาะ ขอบคุณแต่วันนี้สนุกมากได้เจอเพื่อนได้มากินอาหารอร่อยๆ กับบรรยากาศที่นี่ประทับใจมากๆเอา
คลื่นแรงมาก
เออ คลื่นก็แรง แล้วก็เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกัน ต้องฝากติดตามด้วย ไปแล้วบ๊ายบาย